ไปไฟส่องเอา ไอ้พาไปบ่ ไปไอ้วันปะ จะได้เปิดไฟส่องเอาเด้ มันบ่มีไฟ
เอาละครับรองโจ้ลงเสลงวอร์มนะครับ เพราะพักนานกว่าครับ ส่วนเมืองแกตอนนี้ ขอพักก่อน วอลเลย์บอลคืนนี้เป็นรอบ ชิงชนะเลิศเลยนะครับแต่คู่ต่อไปเป็นคู่ชิงที่สาม
กลับจากแจกข้าวอาหาร เห็นโจรกันดารสู้เมืองหลวง ยุติธรรมความสัตย์ทั้งปวง ข้าหวงแหนยิ่งเท่าชีวิต ข้า เป่าบุญจิ้น เสร็จราชการแล้ว จะกลับวังกราบทูลพระองค์ทรงทราบ ทหาร เบิกทางกลับเมืองหลวง
โลเทสทูเออมาแล้วครับขอบคุณน้องเขาครับ เครื่องเสียงชั้นดีครับเขา มิวสิก ครับวันนี้เป็น กีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับ
เหตุใดจึงหยุดเงียบ ถ้าเช่นนั้น หยุดเงียบ
วันนี้คือโครงการนะครับกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับของเทศบาลตำบลสตึกร่วมกับ คณะกรรมการพ่อค้า ตำบลสตึกรุ่นที่หนึ่งนะครับปีนี้ นำโดยเชฟปรเมศลิ้มประสิทธิ์ชนนะครับนายกของเรานะครับผม
ให้ผู้ร้องทุกข์เข้ามาพบข้าได้
พร้อมกับ นายกทิพย์นะครับวีรวิทย์ธีรสพัฒน์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสตึก ร่วมกับ นายวราธนานาคดีครับรองนายกเทศบาลเทศมนตรีตำบลสตึก รองรอง แล้วก็นายวรพจน์วิบูลย์วิริยะสกุลนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสตึกอีกคนครับผมพร้อมกับนายกิมเกียว นาคมนะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลสตึกครับ พร้อมกับนายนิธิวัฒน์เจษฎาพรธนา เจษฎาธนากรนะ เลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสตึกนะครับร่วมด้วยกับสมาชิกสภาเทศบาล โดยนำโดยนายกิตติศักดิ์นาอ่อนนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลสตึก ร่วมด้วยกับนายวุฒินันท์อมาตย์เสนาครับรองประธานเทศบาลตำบลสตึก
แม่ แต่อยากได้แบบนี้บ้างกงงามๆเลย
ร่วม รองประธานสภานะครับ พร้อมด้วยกับนายบุญสทบุญถมชินภักดีนะครับสทสุพันธ์แสงน้อย
บ่ได้ไล่เด้ล่ะ บ่ได้ไล่ อัดวิดีโอ
สทสมจิตพงษ์สวัสดิ์สทอิทธิกรเกิดลำสทหมูแดงมัชชิมาครับสทอนันตศักดิ์ดวงกลาง
อ้าว
แล้วก็สทธีรชาตินิดนอกสทสนิทโลกนรงศักดิ์สทประภัยชิตลาวเกียรติและสททิติชาจำปาทองครับ ปรบมือให้ทีม เพียงแกเปิดเสื้อแล้วครับพร้อมด้วยกับหัวหน้าส่วนราชการครับนายอภินันท์สมน้อยครับปลัดเทศบาลตำบลสตึกนะครับ
เอาแม่อะไรกำลังอยู่นี่บ่
พร้อมด้วยนางณัฐพรทิพย์อักษรรองปลัดเทศบาลตำบลสตึก นางสุพิชยาพิเนสุพัฒน์รองปลัดเทศบาลตำบลสตึก นางรุ่งนางเรืองรองศรีคุ้มเหนือครับผู้อำนวยการกองคลังสิริก้าวหน้าพนมใสหัวหน้าสำนักปลัดครับนายนิยมโพธิมาศผู้อำนวยการกองช่าง นางวรารัตน์ครับแสนสม นางสาววรารัตน์แสนสมครับผมขอโทษทีผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์นะครับและงบประมาณ นางสันติธรกิจไทยสงฆ์หัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์ รักษาราชการแทนของผอ.กองสวัสดิการและสังคมนะครับผม ขอขอบคุณห้างร้านต่างๆนะครับที่ช่วยสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็น ร้านนิวัฒน์วัสดุนะครับโรงสีไฟสหพัฒนา สหพัฒนาแกน ร้าน เกียรติศักดิ์ครับศักดิ์ประพันธ์ คอนกรีตศักดิ์ประพันธ์ ปิโตรเลียมนะครับร้านสตึกอร่อยร้านโจ้อร่อยร้าน ทวินคูณนะครับ
ยิ่งใหญ่
ร้านสหไทย ร้าน
โลสับ สน อาชาติชาบิสา
ร้านค้าต่างๆครับในสตึกท่าทรายเจริญผล
ท้าทายสาทายเรามีที่พลท้าทายสาไทยโซ แล้วถามเจ้า ผู้ข้ากับเจ้าเกี่ยวข้องกันอย่างไร ว่ามา
ครับขอขอบคุณร้านสิริวิทยาด้วยนะครับผม ร้านโจ้อะไรขอบคุณมากครับร้านโจ้ วันนี้โจ้อะไร เอาขนมมาให้ครับหวานๆ
รบกวนให้เธอ
นะครับ คู่นี้จะชิงที่สามครับอันดับสามของวันนี้ วอลเลย์บอลครับวันนี้ ระหว่างทีมเมืองแกพิทยาคมพบกับทีม รองนายรองโจ้นะครับ แล้วก็นายดีไซน์นะครับร่วมกัน
หวังจื่อสือ หวังจื่อสือ ในดาบมีชื่อเจ้าไหม เลือดติดเป็นหยด หลักฐานชัดเจน ผู้ใดจำหน้าหนังสือได้ จงไปศาลเจ้าซังหลง
โอ้ยขอโทษ
พิสูจน์หลักฐานโดยอีกด้วย ลุกขึ้นมาก่อนเลย
เมืองแกก็ยังแรงดีอยู่นะครับผม ยังตบสนั่นเหมือนเดิม เพิ่งพักไปสักครู่นึงครับส่วนทีม รองโจ้นายดีไซน์นี่พักนานกว่านิดนึงครับผม มาเจอกันครับคู่ชิงอันดับสามครับของวันนี้ และคู่ต่อไปเตรียมพบกับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับวิกตอเรียนะครับ พบกับทีมมัทุรสนะครับ คู่ชิงก็เตรียมตัวครับ เสื้อสีฟ้ากับเสื้อสีน้ำเงินใกล้เคียงกันเลยครับผม สีต่างกันนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าลงวอร์มมีวงวอร์มสองทีมนะครับไม่ใช่ทีมเดียวนะครับ สีน้ำเงินแดงนี่ก็คือฝั่งของ ทีมรองโจ้แอนด์นายดีไซน์นะครับส่วนทีมออกฟ้าขาวนี่ก็คือ ทีมเมืองแก้วพิทยาคมนะครับ แยกกันให้ออกด้วยนะครับ เมืองแก้วเมื่อกี้ใส่สีแดงตอนนี้เปลี่ยนเสื้อครับ อาจารย์บอกถือเคสใหม่ครับเปลี่ยนเสื้อครับ
สังหลง จงไปศาลเจ้าสัง จัดพิธีฝังศพของขวัญศรีให้สมเกียรติ เจ้าหู รับสอน
เดี๋ยวจะมีการชักภาพถ่ายรูปด้วยนะครับวันนี้ท่านสทท่าน คณะผู้บริหาร มาอย่างครับ ท่านไหนอยู่ท่านนั้นแหละครับถ่ายรูปครับง่ายดีครับผม น้องๆครับทุกคนครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับผม คู่ชิงที่สามนะครับท่านนายกท่านรองแล้วก็ท่านสทมา ขอเชิญคณะกรรมการนะครับ ขอเชิญ น้องๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนนะครับขอถ่ายรูปก่อนครับ ทั้งสองทีมถ่ายรูปกันเลยนะครับทั้งสองทีมครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกับผู้บริหารหน่อยครับผม ครับท่านนายกจิ๊บครับนายก วีรวิทย์โยธพัฒน์ครับท่านรองฟิวนะครับรองขนาดหน้าดีรองเจี๊ยบนะครับ ท่านวรบุญท่านวรพจน์ครับวิบูลย์ยศกุลนะครับ แล้วก็ท่านสุพรรณสังน้อย
อะไรอ่ะคุณครูต้องถ่ายอย่างนี้เหรอ
สทสุพรรณสังน้อยสท ทิติชาสัตตทองสทอิทธิกรเจิดลำ มีใครอีกไหมครับท่านรองโจ้มาไหม
คือไม่บอกมีจะทำเลย
รองโจ้มา คู่นี้เป็นชื่อชิงอันดับที่สามนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ มี ท่านนิติวัฒน์กฤษณาธนาจรด้วยนะครับเลขาธิการนายกครับหมายลืมไป เลขาวีนะครับ วอร์มกันต่อครับ ให้เวลาวอร์มอีกไม่เกินสองชั่วโมงเหมือนเดิม คนดูบอกโอ้ยข่อยกลับบ้านก่อนเด้อวอร์มสองชั่วโมงไปนะ วันนี้แฟนๆกีฬาเยอะจริงๆครับผม
ค่ะ ผู้ภาคมีผู้มาเชียร์ข้างสนามนะคะ มีผู้มาให้กำลังใจนะคะ เมืองเมืองแกเจอกับรองโจ้ใช่ไหมคะ รู้ว่าค่ำคืนนี้ใครจะอยู่ใครจะไป รองโจ้กับเมืองแก
ลองโจ้
สุวรรณนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะสุวรรณเนาะหมายเลขสามสามสวัสดีครับผมเออ ยังเล่นอยู่เนาะ ผมนึกว่าไปเป็นโค้ชแล้ว สุวรรณนี่เล่นมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ คนเก่าๆก็ยังอยู่กันเยอะนะครับ
สิบสี่นาทีแล้ว
เอาดูนะครับอาจารย์อ๋อยจะแก้เกมยังไงครับวันนี้ มาชิงที่สามแล้ว
เพื่อกฎหมายมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ได้เรียนเชิญท่านผู้บ่าวมหาลือกัน
อันนี้ข้างหลังทีมภาคพันธมิตรก็คือภาค ชื่อเนี่ย
มาถึงศาลแล้ว บรรเลงดนตรีต้อนรับท่านผู้บ่า เราสู้มา รอยสู้มา โอ้ โอ้ เชิญ เมื่อข้าพเจ้าท่านผู้มาจากความกี่สือมาถึงศาลไทยกงเพื่อรักษาสิ่งใด ข้าจะขอคุณครับ ถ้าเช่นนั้น เรามาสอบสวนด้วยกัน เหตุใดจึงถูกอัครราชินี คดีใหญ่ถึงชีวิต ควรไต่สวนถี่ถ้วน การเผาและไล่ฟันนางสาวไทยกง จะเป็นผู้ร้ายได้อย่างไร
นะครับต่อไปจะเป็นคู่ชิงอันดับที่สามนะครับ
ข้าไปก่อน
ของค่ำคืนนี้นะครับ ผมทั้งสองทีมนะครับทีม ลองโจ้แอนด์เดอะไนดีไซน์นะครับแล้วก็ทีมเมืองแกพิทยาคมครับจับมือกันครับผม กรรมการผู้ตัดสินครับอาจารย์ไพฑูรย์บุรพีนะครับอาจารย์พิทักษ์พิเศษนะครับ อาจารย์วุฒิชัยเกษรอาจารย์อภิเดชมงคลจันทร์สดนะครับและอาจารย์ยุทธศักดิ์ ปัสโสนะครับ อ๋อสิทธิพี่กับศิษย์น้องเจอกันใช่ไหมหรือว่าสุวรรณนี่ก็เคยอยู่กับอาจารย์ใช่ไหม ศิษย์พี่เจอกับศิษย์น้องถึงว่าสีเสื้อมาด้วยกันเลยอาจารย์ไหน ได้ ต้องต้องหาคนมาเล่นด้วยนะ แต่ก็ได้ต้องหาคนมาเล่นด้วย นะครับ ผมมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับผม ผมอาจจะไม่ค่อยได้อ่านรายชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะสายตาไม่ดีนะว่าเลย เอาเบอร์นี่แหละ ถ้าไปเอาแว่นก็แว่นติดบ้านครับเอาแว่นไม่ได้ เอาครับเช็คตำแหน่งเช็คนัมเบอร์เรียบร้อยครับ ศูนย์ศูนย์ เมืองแกพิทยาคมเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟข้ามมายังอยู่ที่ ฝั่งรองโจ้ตบลูกนี้โอ้
อะไรวะใครท
ขอบคุณอาจารย์หน่อยนะครับที่ให้ยืมแว่นครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะอ่านรายชื่อนักกีฬาให้ดูนะครับนายสุวรรณสมศรีนะครับหมายเลขสามสามของทีมรองโจ้ครับ นายพัชรพงศ์สุขใจหมายเลขที่สามสิบนะครับ นายพลพล ชาโพพันธ์นะครับหมายเลขสี่สิบเก้าครับแต่ครับ นายนวมินทร์ ลิ้มเจริญครับหมายเลขสามสิบสี่ นายวรัญยูทองเพชรครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ นาย รัฐภูมิเลยครับ ยินดีรำครับหมายเลขสามสิบสอง นายนันทวัฒน์ไกรศรีนาคหมายเลขสิบแปด นายพัฒนาพัฒนศักดิ์ไกรงาม หมายเลขเก้านายวัชระมงคลเกียรติหมายเลขสิบสอง นายพนันยูสังสีแก้วหมายเลขสิบนายจักริดมงคลดีหมายเลขยี่สิบแปด นายสุกิจมน นนศรีลาครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดและนายเสถียรตะโกนสุขนะครับ โดยมีรองโจ้ครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับวุฒินันท์อมาตย์เสนาครับ ส่วนอีกทีมครับก็คือ เมืองแกพิทยาคมครับนายวัชรพล ดีแหบใช่ไหมครับนามสกุลแม่สวยมากดีแหบหมายเลขเก้าครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับวันนี้นายทิติกรวินาลำครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนายกัมปนาทอภรลำครับหมายเลขยี่สิบสอง นายปริญญายอดเพชรหมายเลขแปดนายอิสลาประเทศ หมายเลขสิบสามนายวัฒนพล กระแสโสมหมายเลขยี่สิบสี่ นายนนทกร คันธมาครับคันธมานะครับหมายเลขสิบห้า เราต้องสีฟ้าหมายเลขอยู่หน้านะขอโทษครับ นายภูวดินทร์ไพเราะครับหมายเลขเจ็ดนายอโนชาศรีวงศ์หมายเลขหก นายธีร ธีรพัฒน์มุธีรพันธ์นะครับ โยธินาถนะครับ หมายเลขหนึ่งครับนายชุติพงศ์แสนวัฒน์หมายเลขสองนาย พัทราธรชูจิตหมายเลขสิบเอ็ดครับ ผู้ฝึกสอนคืออาจารย์กรศิริศรีแก้วครับสยามครับ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับนายกวินดาธิดากระแสโสมครับ แล้วก็ผู้จัดการทีมก็ อาจารย์อ๋อยครับกรศิริศรีแก้วนะครับผม เอาชมกันต่อครับไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ประกาศรายชื่อให้น้องๆเขาหน่อย เอาตามมาเป็นสามต่อสี่เมืองแกพิทยาคมครับ ศิษย์พี่เจอกับศิษย์น้อง เรื่องของสำนักต้องจัดการเหมือนกันคืนนี้ เกิดไม่ข้ามเอา เปลี่ยนเสิร์ฟครับมาฝั่ง รองโจ้ครับ
มิ มันบังกรรมการบ่
บายดีไซน์นะครับเสิร์ฟ
จะเปลี่ยนไปบ่ต้องบังไปเปลี่ยนหม้อง ไปเปลี่ยนหม้องอย่าให้บังนี่ไปนั่นไปนั่นก็ได้อย่าให้มันบัง
จัดออกไปจังไหนวะ
ก็ยกเก้าอี้ไปเลยเออบ่เป็นหยัง
เสิร์ฟข้ามมายังอยู่ที่ฝั่ง โอ้โหติดบล็อกครับเอา แม่ ตกไปก็ติดบล็อกฝั่งรองโจ้ครับ ขึ้นไปเป็นหกต่อสาม เสิร์ฟต่อครับหมายเลขสามสี่ฝั่งรองโจ้เสิร์ฟมายังได้อยู่ครับหมายเลขสิบตั้งขึ้นมาให้ ไกลเกินไปครับหมายเลขสี่ฝั่งเมืองแก ตกไม่เข้าครับเป็นเจ็ดต่อสาม เสิร์ฟข้ามมาครับยังได้อยู่ครับ หมายเลขเก้าครับตั้งขึ้นมาเลขหนึ่งตกมาโอ้โห โดนบล็อกทางฝั่งรองโจ้ออกไปครับ กลับเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสี่ต่อเจ็ด เมืองแกพิทยาคมเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อ่าไหลไปแล้วครับออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับแจกแต้มให้เป็นหนึ่งแต้มเป็นแปดต่อสี่ ทีน้องๆนักวอลเลย์เดินผ่านมานึกว่านางเอกยืน อ้าวเป็นไงครับลงครับ เมืองแกครับตามขึ้นมาเป็นห้าต่อแปด เสิร์ฟต่อครับผม เปิดข้ามมายังได้อยู่หรือเปล่ารองโจ้ งัดขึ้นมาตบไปเบาๆครับเมืองแกพิยาคมครับลูกนี้ตบกลับคืน ยังอยู่ครับเหนียวครับกลับคืนไปเอาแบ่งกันไปแบ่งกันมาคนละลูกตบไปคืนลูกพี่แม่แรงไปหน่อยออกครับ เมืองแกพิยาคมตบออกไปเป็นฝั่งรองโจ้เสิร์ฟครับเก้าต่อห้า เอาครับหมายเลขเก้าเสิร์ฟมาเอาลูกนี้ยอดโอ้ยหมดแรงครับ เออหมายเลขเก้าครับนายครับหมดแรงเลยนาย เปลี่ยนเป็นฝั่ง หมายเลขสามครับเมืองแกวิทยาคมอ้ำครับเสิร์ฟ อ้าวไม่ใช่ใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวอ๋อเปลี่ยนตัวครับหมายเลขสองครับแซนดี้เหมือนกันเอาแซนดี้ลงไปเสิร์ฟ อืม แซนดี้น้องของหาวเสิร์ฟ มาครับยังได้อยู่ลูกนี้ตั้งขึ้นมาเป็นไงครับหยอดออกครับ นะครับมาอยู่ที่ฝั่งเมืองแกเคาะข้ามมา หมายเลขสามสิบครับตั้งขึ้นมาหมายเลขเก้าโอ้ย หมายเลขสี่สิบเก้านี่ โอมละเอ้ยแปรครับแปร เปิดต่อครับแซนดี้ หักนะฮะยังได้อยู่หมายเลขสามสิบ หมีแกเป็นไงครับ ก็หมีก็ อันนี้ก็เคยอยู่เมืองแกกันหลายคนนะครับที่ผมจำได้นะครับหมีก็จำได้แล้วเออ เลยก็เคยอยู่เมืองแกเนาะเออโอ้โหถึงว่าสิทธิ์พี่สิทธิ์น้องจริงๆอาจารย์ ผมจำได้แล้วครับผมเริ่ม ชวนกันมาครับไม่ได้ดูวอลเลย์มาหลายปีเอาหมีเสิร์ฟครับข้ามมายังอยู่ที่ฝั่งเมืองแกพิทยาคม ตบลูกนี้ติดบล็อกอ้าวยังได้อยู่ครับตั้งขึ้นมาใหม่รีบทีครับหมายเลขสิบแม่เอาจนได้ครับอาร์มครับหมายเลขสิบเมืองแกพิทยาคมครับตบลงไป หมีกับแปรนี่สุวรรณคนหนึ่งครับเนี่ย แล้วก็เท่นะครับเนี่ยเด็กเก่าเมืองแก เอาครับเมืองแกเสิร์ฟมา ยังได้อยู่หมายเลขเก้าครับตั้งขึ้นมาครับ หมายเลขเก้านาย ยังไงครับไม่ข้าม ตามขึ้นมาติดเป็นเก้าต่อสิบ หนีตอนขึ้นมาเป็นไงว่าตบลูกนี้อ้าวออกครับ โดนเน็ตนะครับ